ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับ เช้านี้นะครับอากาศสดใสนะครับ เพื่อนๆครับบางคนก็ เตรียมตัวหยุดนะครับหยุดพรุ่งนี้นะครับ วันแรงงานนะครับ นะครับเพื่อนๆสำหรับเช้านี้นะครับผมจะมี คลิปนะครับ คลิปการรีวิวนะครับเหรียญ เหรียญสิบบาทนะครับ จะมาทำการส่องนะครับส่องเหรียญต่อนะครับ ผมจะมาส่อง ส่องเหรียญอะไรมาจุดสังเกตตรงไหนนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ผมจะมีเหรียญนะครับเหรียญปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้านะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญ เหรียญแปลกนะครับ ซึ่ง ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับในการนะช่วยนะ นะครับ สำหรับเหรียญสิบโลหะสองสีนี้นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญหมุนเวียน ที่ออกมาใช้ครั้งแรกนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ โดยผลิตเป็น เหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับ ที่ออกมาใช้แทนธนบัตรนะครับ เขาเรื่องเขาเรื่องเลยดีกว่านะครับว่า จำนวนการผลิตนะของเหรียญนี้นะครับเหรียญปีสี่เก้านี้ครับ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านนะครับ เก้าแสน สามพัน เหรียญนะครับ ราคานะ หน้าเหรียญนะครับสิบบาท แต่ในเว็บไซต์อยู่ที่ประมาณเก้าสิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี้ครับ แต่ผมนะครับ ได้สังเกตเห็นนะครับว่า เหรียญ ของ ปีสี่เก้า ชุดนี้นะครับ คล้ายๆกับบล็อกแตกนะครับ นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้สังเกตดูนะครับว่าเหรียญ ส่องให้ดูเหรียญแรกนะครับ นะครับเพื่อนสังเกตเห็นไหมครับว่า ขอบตรงขวามือตรงนี้นะครับ เริ่มหายไปนะครับขอบทองเหลืองนะครับ สีทองนะครับสีทอง จะกินออกไป ด้านล่างตรง นะครับ ตัวเลขสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนะครับ มาดูอีกเหรียญนะครับ เหมือนกันครับ บล็อกเกือบแตกนะเขาเรียกบล็อกเกือบแตก เหรียญสิบบล็อกแตก ดูอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า สองเหรียญนี้นะครับ อ่าครับผมส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงด้านหลังนะครับด้านหลังของ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับ มีจุดสังเกตว่า เนื้อของสีทองนะครับ ด้านใน เริ่มหายไปนะครับ แต่นี่จะชัดกว่านะครับนี่ก็หายไปเยอะนะครับ กินมุมขวาตรงรัชกาลที่เก้าไปนะครับ อ่านะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับเหรียญแปลกนะครับ เกือบหลุดบล็อกนะครับเป็นเหรียญที่เกือบหลุดบล็อก เป็นเหรียญปกติราคาก็อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับ ตามเว็บไซต์นะครับ ก็เลย ส่องให้เพื่อนๆได้ได้เห็นว่า เหรียญปีสี่เก้านี้นะครับ ก็มีตำหนิเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าเหรียญที่ใช้อยู่นะครับมีตำหนิแบบนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูว่า ตัวที่ เหรียญที่ สมบูรณ์ที่สุดนะครับเป็นลักษณะแบบไหนนะครับของปีสี่เก้านะครับ ไปชมกันครับ นะครับเหรียญปีสี่เก้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ นี่คือบล็อกที่นะครับ ที่สมบูรณ์นะครับที่สมบูรณ์มากนะครับปีสี่เก้านะครับ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญที่สมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปในเว็บไซต์นะครับ เรามาดู ตรงเหรียญที่ผมให้ดูนะครับว่า ความต่างนะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ต้องส่องนะครับเอาดูใกล้ๆนะครับดูแบบปกติก็จะเห็นนะครับว่า เหรียญจะกินออกมาทางขวามือผมนะครับ ของท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยบล็อกเริ่มหลุดแล้วครับ อีกเหรียญก็ได้ครับอีกเหรียญนึง นะครับ อีกเหรียญนี้เหรียญนี้ถือว่านะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้นะครับ เห็นนะครับ ออกทางขวามือหน่อยๆนะครับ เริ่มหลุดนะครับแต่มีเหรียญที่ หลุดออกมากกว่านี้นะครับ จนกินเนื้อเงินไปนะครับ เนื้อสีเงินนะครับ นี่ก็ถือว่าหลุดออกไปเยอะนะครับ ถือว่าบล็อกมีปัญหานะครับบล็อกปีสี่เก้านะครับ เพื่อนๆใครมีครับรีบเก็บสะสมเลยครับ อาจจะมีราคาที่สูงกว่าณปัจจุบันนะครับ นะครับ ครับข้อมูลสั้นๆนะเกี่ยวกับ เหรียญสิบบาทปีสี่เก้านะครับก็มีให้เพื่อนๆได้รับชม รับฟังข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดและก็ข้อผิดพลาดของเหรียญที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง คนส่องเหรียญนะครับ ได้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างต่อเนื่องครับ ครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม